การถ่ายถ่ายคลิปถ่ายเลยบัดนี้
โดยโดยโดย
เบิ่งบรรยากาศเลยนะ
บรรยากาศสดๆพาพี่พาน้อง มาเที่ยว
นี่นี่มีบ่
ภูตีนตกพี่น้องเอ้ย มากับพระอาจารย์เพิ่น พระอาจารย์เพิ่นเดินทางมาจากทางประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวมาชม ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ได้เห็นบ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยหรือทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
เผยแพร่
นี่ก็แม่นพี่น้องพระเพิ่นมาแต่ ทางประเทศเพื่อนบ้านทางไทยพี่น้องเอ้ย
เผยแพร่เบิ่งธรรมชาตินำกัน
มา โดยเพิ่นมาเที่ยวชมธรรมชาติให้พระอาจารย์เพิ่นพาเดินชมมานี่ เด้อเด้อไป โดยโดยไปอันชมวิวก่อนกันหน่อยทางนั้นด้านนั้น บรรยากาศประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาหลายคน ด้านนั้นก็เป็นพระใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่อน ไผมากะมากราบมาไหว้สักการะบูชา ไปย่างก่อนนี่ก็ บักเพื่อนสหายมาแต่พุ่นพี่น้องก็มาแต่กรุงเทพใหม่ๆ พาเสียเสียเอฟ มาเที่ยวนำกัน เสียคาน ไปทางศิริวัฒน์เฮา
บรรยากาศงามแฮง
มาเบิ่งวิวทางนี้ธรรมชาติสวยงามเป็นจังไดพระอาจารย์
โอ้
บ่อนเที่ยวบ่อนชมคักดีอยู่บ่
คักคักคักแฮง
ยินดี
โดย
ต้อนรับ
สุดยอดอีหลี
วิวพี่น้องเอ้ยแถว
ฮอดแล้ว
เที่ยวจะทางไทยมาเบิ่งทางพี่โอ้ก็
สำนักสงฆ์
คักหลายเนาะ
คักแฮง
โดยโดยโดย
บรรยากาศ
พระเจ้าใหญ่
ตามที่ตั้งใจไว้ อยากมาก็ได้มาเห็นอีหลี
โดยโดยโดย
เอียงแท้
มาเบิ่งวิวนำกันพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเผยแพร่เพิ่นเบิ่ง
วิวงามเมืองท่าปางทองพี่น้อง
เสียดาย
แขวงสะหวันนะเขต
เสียดายโทรศัพท์ ตัวนั้นพังก่อนบ่ซั่นสิเห็นคักแฮงโทรศัพท์ตัวมันสูงกว่าดวงจันทร์น่ะนะ
โอ้ โดย โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วขนาดว่าคมชัดดี โทรศัพท์ คนบ้านนอกก็ยืมโทรศัพท์เพิ่นพี่น้องให้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
เขียนชื่อว่าผู้พะเนียงตัวนี้
ผู้บ่เนียงบ่โดย
ใช้
ตัวนั้นผู้ทอก
โอ้ผู้ทอกบ่เห็นแหลมๆน่ะ
ข้อ
ตัวนี้ผู้บ่เนียงพี่น้อง
ผู้ทอกผู้ทอก
ผู้ทอกเห็นแหลมๆมันพี่น้องเอ้ยมันน่าเชื่อ เมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย จุดชมวิว อันนี้แม่นวัดภูตีนตก
งามอยู่บ่ได้
วัดภูตีนตก
ยอดอาจารย์
แนวบ่เคยเห็นเนาะแปลกตาบ่เคยเห็นครับ
ดูดูดู
พระอาจารย์เพิ่นมักธรรมชาติแบบนี้ว่าซั่น
พรรษาพอแห้ง
อยู่เมืองไทยก็ชมตั้งแต่
อันนี้
ฉันขม
จุดจุดที่เราสิผ่านไป
เขาในเมืองว่าซั่นมื้อนี้ อยากมาเที่ยวลาวก็เลย พาเพิ่นมาเที่ยวทางบ้านนอกบ้านนา
ต้องออกไปก่อน
สององค์นี่เป็นจังไดกันหน่อยมาเที่ยวลาวเฮา
โอ้ยครับสุดยอดหลายครับสวยงาม
คักเนาะ ได้ได้ได้ เอาพี่น้องทั้งไทยเฮาผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งมาชมนำกัน
โดยโดยพระอาจารย์เพิ่นมาก่อนเลยนี่
อืม
เมืองท่าปางทอง
อยู่วัดใดกันวะ
ภูตีนตก
อาจารย์เพิ่นอยู่วัดใดวัด
นี่ก็พระอาจารย์เพิ่นเดินทางมาทางจากทางใดกันหน่อย
จากทางไทยเฮาพุ่นล่ะ
โดยโดยโดยนี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย
ไทย
พระลาน
มาแต่ไทย
บ้านเขาก็
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่นว่าเมืองท่าปางทองดินดำน้ำซุ่มพี่น้อง
มาเที่ยวมาชม
มื้อนี้ก็เลยมาเที่ยวมาชม บรรยากาศ สดๆดีๆ
อายุสิบสองปี
ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติสวยๆงามๆจังซี่นี่หายาก เสียงกอบแนมเบิ่งคักๆเด้อบ่มีบ่โต คือเพิ่นลงคลิปไปแม่นหยังโตลิงยักษ์นะพี่น้องคล้ายๆคือบ่อนที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งธรรมชาติภูเบี้ยคล้ายๆคือกันพี่น้องอันนี้มันเป็นธรรมชาติภูตีนตกเมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวพี่น้องเอ้ยธรรมชาติสวยงามมีบ่อนชมวิวอันนี้ทั้งพระอาจารย์เพิ่นมานำกันทีมงาน
อยู่งานอยู่ดีในสิขึ้นไปเล่นผู้